ในในชั้นเรียนนี้นะครับพวกเราทุกคนจะได้ใช้ภาษาอังกฤษและในการสนทนากับอาจารย์และก็ ที เอ ทุกคนจะต้องพูดภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้ว เรามันจะทำให้เราได้เกิดกระบวนการคิด คือเราจะสามารถฟังภาษาอังกฤษแล้วเราจะโต้ตอบ กับอาจารย์หรือ ที เอ เป็นภาษาอังกฤษ เวลาเอาไปพูดคุยหรือเอาไปใช้ในเหตุการณ์จริงเราก็จะ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ และสามารถนำไปต่อยอดในการ present งาน กับนายจ้าง หรือว่าการ present งานในการทำงานต่อไปในอนาคตครับ
ครับสำหรับการเรียนวิชานี้ด้วยภาษาอังกฤษนะครับผมคิดว่ามีประโยชน์มากครับเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าที่เราเป็นวิศวกรเนี่ยเราต้องใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ อยู่ตลอดเวลาครับอย่างเช่นแบบ rigid body เนี่ยเราไม่เราไม่พูดว่าวัตถุแข็งกลึงอยู่แล้วครับแล้วก็ อีกสองสามปีก็จะเปิดอาเซียนครับก็มีประโยชน์ครับ